ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดีที่ 16 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง ธรรมบัญญัติของพระวิญญาณแห่งชีวิต และพระคำที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในโรมบทที่ 8 ข้อที่ 2 เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย พี่น้องคะ ใน 1 ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 4 อัครทูตยอห์นเขียนไว้ว่า ทุกคนที่ทำบาปก็ประพฤติผิดธรรมบัญญัติ บาปเป็นสิ่งที่ผิดธรรมบัญญัติ แต่ใน 1 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อที่ 9 เปาโลบอกเราว่า คือรู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรม แล้วเราเป็นผู้ชอบธรรม ดังนั้นจึงเกิดคำถามว่า ในฐานะคริสเตียน เราอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติใดๆหรือไม่ ใช่เราอยู่ แต่เป็นธรรมบัญญัติอีกประเภทหนึ่ง ไม่ใช่ธรรมบัญญัติของโมเสส ไม่ใช่ธรรมบัญญัติแห่งบาปและความตาย แต่คือธรรมบัญญัติแห่งพระวิญญาณแห่งชีวิต นั่นคือสิ่งที่อัครทูตยากอบ เรียกว่าธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพอันสมบูรณ์ ในยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 25 แต่ผู้ที่พินิจพิจารณาธรรมบัญญัติอันสมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพ และตั้งมั่นในธรรมบัญญัตินั้น ไม่ได้เป็นผู้ที่ฟังแล้วก็ลืม แต่เป็นผู้ที่ประพฤติตาม ผู้นั้นจะได้รับความสุขในการประพฤติของตน พี่น้องคะ วลีที่ว่า ธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพที่สมบูรณ์แบบ เป็นการเล่นคำที่น่าสนใจ โดยทั่วไปแล้ว ธรรมบัญญัติมักหมายถึงข้อจำกัด แต่ในที่นี้กลับก่อให้เกิดเสรีภาพ ธรรมบัญญัตินี้ทำงานภายในตัวเรา เพื่อยกเลิกข้อจำกัด หรือการยับยั้งจากซาตาน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อความเจ็บป่วยโจมตีร่างกาย มันคือความเสื่อมทราม หรือการยับยั้งสุขภาพของบุคคล แต่ขอบคุณพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเยซูคริสต์ทรงทำลายความตาย และทรงนำชีวิตและความเป็นอมตะมาสู่ความสว่าง 2 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อที่ 8 ถึง 10 ฮาเลลูยา พี่น้องคะ การบังเกิดใหม่ทำให้คุณมีชีวิตนิรันดร์ และชีวิตนิรันดร์ไม่จำเป็นต้องได้รับการรักษา ดังนั้นไม่สำคัญว่าสิ่งใดจะโจมตีร่างกายของคุณ ถ้าคุณปลุกเร้าชีวิตของพระเจ้าในวิญญาณของคุณ ร่างกายของคุณทั้งหมดจะมีชีวิตชีวา พระคัมภีร์กล่าวว่า ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากตายสถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย พระองค์จะทรงทำให้กายซึ่งต้องตายของพวกท่านมีชีวิต โรมบทที่ 8 ข้อที่ 1 พี่น้องคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวคุณนั้น ทรงให้กำเนิดชีวิต ในขณะที่ทุกสิ่งในโลกธรรมชาติเสื่อมถอย ชีวิตกลับทำงานในตัวคุณ และในทุกสิ่งที่เชื่อมโยงกับคุณ เพราะคุณอยู่ในมิติแห่งชีวิต คุณได้ผ่านจากความตายไปสู่ชีวิต ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 24 ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับธรรมบัญญัติ แห่งเสรีภาพที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งข้าพระองค์ดำเนินชีวิต และดำเนินการอยู่ ข้าพระองค์เดินในเสรีภาพแห่งพระวิญญาณ เป็นอิสระจากข้อจำกัดทั้งปวง และได้รับการเสริมกำลัง ที่จะปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระองค์ ข้าพระองค์เป่าประกาศว่า พระประสงค์ของพระองค์ถูกทำให้สำเร็จ ในตัวและผ่านทางข้าพระองค์ และข้าพระองค์นำความชอบธรรมของพระองค์ มาสู่ทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ทำ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์